เอ้ยบ่หลับบ่นอนแต่ลูก ตื่นขึ้นมาเดินมาเล่นบ่ลูก เออพุ่นน่ะ นั่งพับเพียบโอ้ยสมกับพ่อได้เหรียญทองอยู่ สมัยเรียนม.6 ข้อยได้เหรียญทอง
เป็นหยัง
มารยาทไทย
โอ้
เบิ่งดู
ย
ลูกออกมาก็ได้อีหลีเนาะ คิดฮอดปุ้ยฝ้ายบ่ลูกอยู่กับแม่อยู่กับแม่อยู่กับแม่มื้อนี้นอนกับพ่อเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นไปนอนกับแม่เดี๋ยวพ่อเอาปุ้ยฝ้ายมานอนนำมื้ออื่นเด้อ นี่เอากินนมก่อนลูกกินนมก่อนกินนมเด้อนอนเด้อหล่ะเด้อ นอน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 เดี๋ยวพ่อกล่อม เอเอ นอนเด้อหล่ะหลับตาพ่อสิกล่อม นอนอูแก้วนอนแล้วพ่อสิกวย นอนเด้อหล่ะกัลยาน้อย
โอ้ย อุ้ย นุก นุกตื่น
ครับ
อ้ายได้ยินเสียงน้อยฮ้องบ่แม่นปุยฝ้ายติไปเบิ่งดูลูกโตน่ะ
โอ้
บ่แม่นฮ้องคิดฮอดโตติ
ว้า
เฮ้ย ไปเบิ่งดู
นี่เสียหน่อยบ่
แม่น
น้ำไปบ่
แม่นคิดว่าล่ะ ได้ยินเสียงฮ้องดิ
ไป เอ้ย ว่าไงล่ะ
เอ้าผู้เสียงผู้ใดฮ้องซะ
ว่าไงล่ะ
อ้ายก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องตอนแรกน่ะนึกว่าปุยฝ้ายฮ้อง
ลูกใครบ่
บ่แล้วใส่
เอ้าก็อยู่ดีอยู่ตั่วล่ะบ่ไห้ตั่วล่ะ
เอาอันนี้อยู่แล้วไง ไปอาบน้ำ
เอาไปไว้
สิอาบน้ำสิอาบน้ำ
ก็ให้เอาไปแล้วหรือยังอ่ะ
เรื่องนี้
ไม่ได้แล้ว
อยู่กับแม่ตัวเนาะ
โอ้ไม่ได้แล้ว
โอ้โหเลย
โอ้ โอ้ เอ๊ะ อืม
ไปอยู่กับแม่แล้วลูกนะ ไปอาบน้ำไปอก บ่ให้ดอกบ่ให้ เอ้า เอ้า
เฮ้ย
เอาโตลูกกินข้าวก็เอาลูกมานำอ่ะ
อย่างนี้
เป็นแม่ที่ดีเหรอวะไปเด้อลูก
เอาไว้บ่ไอ้เข็มมาเปิดรถไว้ให้ไหม
ไปเด้อ ไปเด้อ ไปลูกดีใจเหรอลูกมากับแม่เนาะ เออ อันนี้ชื่ออะไร
ปุยฝ้ายไง
นี่ล่ะ
เออน้ำเหนือ
<laughs> จำชื่อลูกสาวตัวเองได้ด้วยเหรอ ไปค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินนะ เห็นแฟนชอบก็ดีใจละ ดูพี่เขาตกใจ
เอาแต่ว่าเราเลี้ยงอะไรวะเนี่ย
ลูก เดี๋ยวเอาลูกไปยิงอันนี้ด้วย ยิงให้ลูกผมด้วยครับ มีไหม โอ้ย ไป คุณเคยคิดไหมว่าเราสองคนจะได้มานั่งอยู่ริมทะเลแบบเนี้ย
โอ้ไม่อะ
มีความสุขมากเลยนะที่เราได้มานั่งกับคนที่เรารักเนาะ
มาก็มากันหมดไงครอบครัว
ก็ครอบครัวแต่ว่าเราก็ได้อยู่สองคนเหมือนเดิมเรามีความสุข
สองคนที่ไหนเนี่ยมันตั้งเยอะตั้งแยะ
ดูแลไปก่อนดูแลไปก่อนได้ เนาะมีความสุขมากๆเลย
ไปเบิ้งแม่ เออ
เรามีความสุขมากๆนะ
นี่
ไม่ได้หวานกันหรอกลูกเอ้ยไม่ได้หวานกับแม่มึงดอกแต่มีสองตัวมานี่ เอา ลูกกัน
เอาตรง
มาหน่อย
ไม่อย่างนั้น อาเซีย
พอลูกอ่อนเนาะ
แม่ลูกอ่อนถึงแม่ลูกอ่อน
พอลูกอ่อนเนี่ยอยู่กับแม่เนาะ
แม่ลูกอ่อนเอาแม่ลูกอ่อนไปลูกอ่ะ
ก็เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงซอยข่อยนะว่าเท่า
ไอ้เขา
อยากขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมาเป็นคู่ชีวิต ขอบคุณพรหมลิขิตขีดเส้นทางให้เฮามาพอกัน ต่อจากนี้อ้ายสิเบิ่งแยงสิหาแพงพาเจ้าก้าวไปฮอดฝันขอแค่เจ้าอย่าปล่อยมือกันให้เคียงคู่ฮักกันตลอดไป